ก็คือเหมือนกับส้มตำต่างประเทศแหละปกป้องลูกเราก็คือผักหวาน
สวัสดีครับ พี่น้องครับสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีสอนจริงปฏิบัติจริง
นะเดี๋ยวจะมีภาพเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ว่าทำไมถึงเป็นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะฮะพอแคนลายมะขามเทศที่เราปลูกพร้อมกันเนี่ย
นะครับ สอน การตอนกิ่งตอนผักหวานป่า
แล้วก็มาทาบที่
และการปลูกกิ่งตอนผักหวานป่า
ตอนนี้ระยะห่างเนี่ยมันก็มีเสียถ้าทีมากมันก็ล่มเกิน
นะครับ ให้ความรู้แก่พี่น้องที่มาอบรมแล้วก็ศึกษาดูงาน
ก็ได้จากการยอดไม่แตกอีก แหมมันก็ต้องเอาใจเหมือนกันเนาะผักหวาน
นะครับ เราได้ทำการ
แต่พอผมรู้แล้วผมบอกพวกเราทุกคนทำตามทีเดียวจบ
สอน นะฮะ การตอนกิ่งผักหวานป่าอย่างมืออาชีพ
ระยะห่างจากใต้ตาเนี่ย สักประมาณนิ้วนึง คือ
ตลอดจนการนำ
รากบนเนี่ยที่เราจะปั้นแดงนะ
กิ่งตอนผักหวานป่าที่ออกราก
แต่บางคนเนี่ยใช้
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แข็งแรงแล้ว สมบูรณ์แล้ว
ตรงนี้ปั้นใช้นี่
พร้อมที่จะลงดินแล้วนะครับ
กิ่งตอน อะให้ห่างจาก
จากการประเมิน
ประมาณ นะฮะ
ด้วยใช้
อย่างนี้นะฮะ
ประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นว่ารากเขาพร้อมนะฮะที่จะเจริญเติบโต
รอบ รอบต้นนะ ก็ประมาณ
เราก็จะนำพี่น้อง
ขนาดนี้
นะครับ
เสร็จแล้ว
สู่การปฏิบัติ
ให้ตากแดดไว้ 5 วัน
โดยการสาธิต การปลูก
ไม่ใช่หุ้มเลยนะ
กิ่งตอนผักหวานป่านะครับ
ปลูกตอนน่ะ ตากแดดให้
นี่คือเป็น
ไว้5 วัน
ทางเลือกหนึ่งที่สวนผักหวานป่าผอ.
นะครับ 5วัน
ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
พอวันที่ 5 เนี่ยให้ปั้นนี่ดินผสมเมื่อกี้ที่ผมบอกไง
ได้รับการแต่งตั้งนะฮะจาก
มีอะไรล่ะดินปลวก
ทางราชการให้เป็น
จากการร่อนน้ำมะพร้าว
ศูนย์เรียนรู้
กะปิ
นะฮะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ใช้ดินเนี่ย ก่อนที่จะ
เราจึงได้ทำการ
หุ้ม จะเอาดินหุ้มเนี่ย
สอนพี่น้อง
ให้ใช้
ให้
น้ำยาเร่งรากใช้ผู้การ
ครบ วงจรนะครับ ให้ครบ
จุ่ม
วงจร
ทาไปเลยทาโดยเฉพาะเน้นทาด้านบนนะเพราะรากมันต้องออกด้านบนหรือด้านล่าง
เพราะว่า ทางสวนนั้นได้รับความไว้วางใจ นะครับ ได้รับความไว้วางใจ
ด้านบน รากออกตรงนี้พุ่งขึ้นไปเหรอมันต้องออกด้านบนลงมา
จาก ทางราชการเพราะฉะนั้นพี่น้องที่
เราพยายามเน้นข้างบนทา
เข้ามานะฮะ
มันจะลงข้างบนเยอะแยะอะไรครับ
ศึกษาแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับจากการสอนไปปลูกก็จะประสบความ
เราสังเกตดูพอน้ำยาเริ่มหมาด เราก็ปั้นเป็นลูกกระสุน
สำเร็จ
หุ้มแผลเนี่ยหุ้มด้านบนไม่ต้องด้านล่างนะ
นะฮะก็จะประสบความสำเร็จ
หุ้ม
สวนผักหวานป่าผอ.
ด้านที่รากจะออกเข้าใจไหม
ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
หุ้มที่รากจะออกคือด้านบนใช่ไหมตายใช่ไหม
นอกจากจะ ได้ทำการ
อยู่ไป
สอน
อันนี้ประมาณ 3
และปฏิบัติจริงแล้ว
ไป
เรายังได้มีพันธุ์ผักหวานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
ถ้ามันจะตายแล้วไม่ใช่รากมันเยอะมาก
เมล็ด เป็นต้นกล้า
แล้วมัน
เป็นกิ่งตอนไว้คอยบริการพี่น้อง
เห็นไหม
ดังนั้นพี่น้องที่มีความประสงค์นะครับ
นี่นะอย่า
เรา ก็ จะ ดำเนินการสอนให้ตามความรู้ความสามารถ นะครับ ตามแบบฉบับนะครับ ของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี
ที่รากมาลงดิน
ขอเน้นนะครับว่า เรา สอน การตอนกิ่งและการปลูกพันธุ์ผักหวานต่างๆนั้น เป็นลักษณะเฉพาะของ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกเท่านั้น เรานำประสบการณ์นะฮะที่เราได้ศึกษามาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ เราก็มาสอน พี่น้องต่ออีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้เข้าใจและให้ความไว้วางใจนะครับ สวัสดีครับ